ธรรมบรรยายชุดจิตภาวนาตามแนวมหาสติปัฏฐานสูตร ครั้งที่ 28 อุเบกขาธัมมานุปัสสนา โดยสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฑฒโน ทรงแสดงณตึกสวธรรมนิเวศวัดบวรนิเวศวิหาร ทรงแสดงเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2533
บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงแก่พราหมณ์ผู้หนึ่งชื่อว่าสคารวะซึ่งได้ เข้าเฝ้าและได้กราบทูลถามว่าเพราะเหตุอะไรมนต์ที่ได้สาธยายได้แล้วในบางคราวก็หมดปฏิภาณคือความแจ่มแจ้ง ที่จะสาธยายได้ต้องขัดข้องติดขัดไม่จำจะต้องกล่าวถึงมนต์ที่สาธยายไม่ได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ตรัสตอบ เป็นข้อๆไปว่าเพราะกามฉันท์ความพอใจรักใคร่ในกามบังเกิดขึ้นจึงทำให้จิตนี้เศร้าหมองไม่รู้จักประโยชน์ตนไม่รู้จักประโยชน์ผู้อื่น ไม่รู้จักประโยชน์ทั้งสองเหมือนอย่างน้ำที่ต้มเดือดในไฟจึงเป็นน้ำที่เดือดพล่านมีควันไม่อาจจะส่องดูเงาหน้าได้อันหนึ่งเพราะเหตุที่ถีนมิทธะ ความง่วงงุนเคลิบเคลิ้มบังเกิดขึ้นจึงทำให้จิตนี้เศร้าหมองไม่รู้จักประโยชน์ตนไม่รู้จักประโยชน์ผู้อื่นไม่รู้จักประโยชน์ ทั้งสองเหมือนอย่างน้ำที่ถูกสาหร่าย จอกแหนปกคลุมไม่อาจจะส่องดูเงาหน้าได้อันหนึ่งอุทธัจจะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจบังเกิดขึ้นจึงทำให้จิตนี้เศร้าหมองไม่รู้ประโยชน์ตนไม่รู้ประโยชน์ท่าน ไม่รู้จักประโยชน์ทั้งสองเหมือนอย่างน้ำที่ถูกลมพัด ไหว กระเพื่อมเป็นคลื่นไม่อาจที่จะส่องดูเงาหน้าได้อันหนึ่ง วิจิกิจฉาความเคลือบแคลงสงสัยบังเกิดขึ้นทำให้จิตนี้เศร้าหมองไม่รู้จักประโยชน์ตนไม่รู้จักประโยชน์ท่านไม่รู้จักประโยชน์ทั้งสองเหมือนอย่างน้ำที่ขุ่น มัวทั้งตั้งอยู่ในที่มืดไม่อาจจะ ส่องดูให้เห็นเงาหน้าได้เพราะเหตุที่นิวรณ์เหล่านี้บังเกิดขึ้นจึงทำให้สาธยายมนต์ที่เคยสาธยายได้ที่เคยสาธยายได้ไม่ได้ต้องติดขัดอันหนึ่ง เมื่อจิตมีนิวรณ์ครอบงำ ดังที่กล่าวมานี้ จึงไม่สามารถที่จะปฏิบัติในโพชฌงค์ทั้งเจ็ดได้ด้วย ต่อเมื่อปฏิบัติ สงบระงับนิวรณ์ทั้งห้านี้ได้ คือสงบกามฉันท์ได้จึงจะรู้ประโยชน์ ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ทั้งสอง ได้เหมือนอย่างน้ำที่ใสสะอาดปราศจากสีต่างๆอาจส่องดูเงาหน้าได้ปฏิบัติ สงบระงับพยาบาทได้จึงจะทำให้รู้ประโยชน์ ดังกล่าวเหมือนอย่างน้ำที่ ไม่ถูกต้มเดือดเดือดพล่านเป็นควันอาจส่องดูเงาหน้าได้เมื่อปฏิบัติระงับ ถีนมิทธะ ความง่วงงุนเคลิบเคลิ้มจึงจะรู้ประโยชน์ดังกล่าวได้เหมือนอย่างน้ำ ที่ไม่มีสาหร่ายจอกแหนคลุ่มส่องดูเงาหน้าได้และเมื่อปฏิบัติสงบ อุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญได้จึงจะรู้ประโยชน์ทั้งสองได้ดังกล่าวเหมือนอย่างน้ำที่ไม่ถูกลมพัดให้ไหวกระเพื่อมเป็นคลื่นส่องดูเงาหน้าได้และเมื่อ ปฏิบัติสงบวิจิกิจฉา ความเคลือบแคลงสงสัยได้จึงจะรู้ประโยชน์ดังกล่าวได้เหมือนอย่างน้ำที่ไม่ขุ่นมัวและวางอยู่ในที่สว่างส่องดูเงาหน้าได้ฉะนั้นและจิต ที่ปฏิบัติสงบนิวรณ์ทั้งห้าได้ ดังกล่าวนี้ก็ทำให้สาธยายมนต์ได้สะดวกเพราะจิตจะผ่องใสไม่เศร้าหมองและจิต ที่ไม่มีนิวรณ์ดังนี้ย่อมสามารถปฏิบัติในโพชฌงค์ได้และโพชฌงค์นี้เมื่อปฏิบัติ ได้จนถึงอุเบกขาสัมโพชฌงค์ย่อมจะวางเฉยในสัตว์ และสังขารได้วางเฉยในสัตว์ก็คือวางเฉยในสัตว์ทั้งหลายโดยการพิจารณาปรงใจลงไปในกรรมว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนทำดีจักได้ดี ทำชั่วจักได้ชั่วแต่ละสัตว์บุคคลทั้งตนเองแต่ละคนย่อมต้องเป็นไปตามกรรมของตนตามที่ตนได้กระทำไว้และยิ่งขึ้นไปกว่านั้นก็พิจารณาจนถึงโดยปรมัตถ์คือโดยเนื้อความที่ละเอียด ลุ่มลึกว่าที่เรียกว่าสัตว์บุคคลตัวตนเราเขานั้นเป็นสมมติบัญญัติแต่โดยปรมัตถ์แล้วไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเมื่อพิจารณาดังนี้จะทำให้จิตใจปล่อยวางความยึดถือในสัตว์หรือโดยความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาได้อีกอย่างหนึ่งวางเฉยในสังขารคือในพัสดุทั้งหลายในสิ่งทั้งหลายเช่นเมื่อเป็นบรรพชิต ก็วางเฉยในปัจจัยทั้งสี่คือในจีวรบิณฑบาตเสนาสนะยาแก้ไขและสิ่งอื่นๆบรรดาที่มีอยู่ว่าเป็นสิ่งที่มีอยู่ชั่วคราวและเป็นสิ่งที่ไม่มีเจ้าของที่แท้จริงเพราะความเป็นเจ้าของนั้นย่อมมีอยู่เพียงชั่วคราวเท่านั้นสิ่งทั้งหลายที่มาถึงเข้าก็จะต้องพลัดพรากไปหรือไม่เช่นนั้นชีวิตนี้ก็จะต้องแตกดับต้องพลัดพรากไปทุกๆอย่างที่ยึดถือว่าเป็นของเรานั้นแม้ว่าจะมีสิทธิอยู่แต่ก็เป็นสิทธิชั่วคราวเท่านั้นไม่เป็นสิทธิที่แท้จริงเพราะถ้าเป็นสิทธิที่แท้จริงแล้วก็จะต้อง ไม่มีความพลัดพรากแต่เมื่อมีความพลัดพรากก็ไม่ใช่เป็นสิทธิที่แท้จริงพิจารณาให้รู้จักสัจจะคือความจริงดังนี้จนปรงใจเห็นว่าไม่มีเจ้าของไม่ใช่เจ้าของเป็นสิ่งที่มีอยู่ สำหรับใช้สอยชั่วคราวเท่านั้นเหมือนอย่างของก็ยืมเข้ามาแล้วก็ต้องส่งคืนเจ้าของก็จะทำให้ใจนี้ปล่อยวางจากสังขารคือสิ่งปรุงแต่ง คือพัสดุทั้งหลายได้อุเบกขาในโพชฌงค์ท่านอาจารย์แสดงไว้ดังนี้แม้ในสติปัฏฐานทั้งสี่ในข้อสี่ คือธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐานก็แสดงว่าขั้นสุดของธัมมานุปัสสติปัฏฐานนั้นย่อมเห็น การละ ความยินดียินร้ายด้วยปัญญาเป็นอุเบกขาคือเข้าไปเพ่งเฉยอยู่ซึ่งการละนั้นดังนี้อันแสดงว่าแม้ในสติปัฏฐานก็ต้องมีอุเบกขาเป็นที่สุดในสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ท่านแสดงรวบยอดว่าคอกายก็คือลมหายใจเข้าออกโดยยกเอาลมหายใจเข้าออกเป็นที่ตั้งข้อเวทนาก็คือมนสิการใส่ใจลมหายใจเข้าออกนั้นคำนึงถึงลมหายใจเข้าออกนั้นไว้ในใจกระทำลมหายใจเข้าออกนั้นไว้ในใจข้อจิตก็คือสติสัมปชัญญะแม้ในลมหายใจเข้าออกนั้นและข้อธรรมนั้นก็คือเห็นการละความยินดียินร้ายด้วยปัญญาเข้าไปเพ่งการละนั้นก็ด้วยปัญญานั่นแหละสงบเฉยอยู่นี้เป็นที่สุด แห่ง สติปัฏฐาน ก็ลงด้วยอุเบกขาเหมือนกันและมาถึงโพชฌงค์7ก็ลงด้วยอุเบกขาสัมโพชฌงค์ซึ่งท่านอธิบายว่าวางเฉยในสัตว์สังขารดังกล่าวนั้นและเมื่อพิจารณาดูโดยลำดับธรรมะในโพชฌงค์ก็อาจเข้าใจได้ว่าโพชฌงค์นั่นสืบมาจากสมาธิสัมโพชฌงค์และสมาธินั่นที่เป็นสมาธิชั้นสูงก็ย่อมประกอบด้วยเอกัคคตาความที่จิตมีอารมณ์เป็นอันเดียวและอุเบกขาคือความวางเฉยฉะนั้น แม้ในสมาธิเองที่เป็นสมาธิชั้นสูงก็ต้องมีอุเบกขารวมอยู่ด้วยโดยลำดับจนถึงสมาธิที่สูงมากจนในฌานที่สี่ก็เป็นอุเบกขาที่สงบโสมนัสโทมนัสสงบสุขสงบทุกข์ อทุกขมสุขทั้งหมดเป็นอุเบกขาที่ประกอบกันอยู่เอกคตาแม้สมาธิเองก็ต้องเป็นดังนี้และในโพชฌงค์ได้แยกเอาอุเบกขาขึ้นไปอีกข้อหนึ่งเป็นอุเบกขาสัมโพชฌงค์เป็นข้อที่7ก็เพื่อเป็นการที่ตรัสแสดงเน้นให้เห็นความสำคัญของอุเบกขาอันจะนำไปสู่ ญาณคือความหยั่งรู้ในอริยสัจที่ตรัสไว้เป็นอันดับไปในข้อธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐานแห่ง มหาสติปัฏฐานสูตรแสดงว่าญาณในอริยสัจนั้นจะต้องมีอุเบกขานำแต่ก็ต้องเป็นอุเบกขาที่ประกอบด้วยสมาธิดังที่แสดงไว้ในองค์ฌานที่สี่ ว่า เอกคตาและอุเบกขา ดังกล่าวและเพราะเหตุที่ปริยายแห่งการแสดงธรรมนั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสโดยปริยายนี้บ้าง โดยปริยายนั้นบ้างยกอุเบกขาออกมาเพื่อให้เชื่อมกับอริยสัจญาณดังตามแนวธรรมะในหมวดธัมมานุปัสสนา ในมหาสติปัฏฐานสูตรนี้บ้างไม่ตรัสยกอุเบกขาออกมาตรัสเพียงสมาธิ บ้างเช่นพระพุทธภาษิตที่ตรัสไว้ว่าสมาธิงภิกขเวภาเวทะ ภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงอบรมสมาธิสมาหิโตยถาภูตังปยานาติผู้ที่มีจิตตั้งมั่นแล้ว ผู้ที่มีจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วย่อมรู้ตามเป็นจริงตามพระพุทธภาษิตนี้ตรัสแสดง ปัญญา เชื่อมกับสมาธิทีเดียวตามลำดับในไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาและยังได้ตรัสแสดงไว้อีกว่ารู้ตามเป็นจริงนั้น คือรู้อย่างไรก็ตรัสเป็นพระพุทธาธิบายต่อไปว่าก็คือรู้ว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยเหตุเกิดทุกข์ นี้ทุกขนิโรธความดับทุกข์ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ก็คือตรัสอธิบายว่าอริยสัจญาณหรืออริยสัจปัญญานั่นเองฉะนั้นเมื่อตรัส ยกอโพชฌงค์ขึ้นมาสืบต่อจาก สติปัฏฐานก็ตรัสอุเบกขาสัมโพชฌงค์สืบต่อขึ้นมาจากสมาธิก็เป็นอันแยกสมาธิออก เป็นสองข้อเป็นสมาธิสัมโพชฌงค์กับอุเบกขาสัมโพชฌงค์นั่นเองแต่ก็อาจรวมเป็นข้อเดียวกันได้เพราะเหตุดังกล่าวมาข้างต้นว่าสมาธิอย่างสูงนั้น มีองค์ก็คือเอกคตา ความที่จิตมีอารมณ์เป็นอันเดียวและอุเบกขาฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมน้อมสมาธิน้อมจิตที่เป็นสมาธิและอุเบกขาไปเพื่อรู้โดยจับ ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ของวิปัสสนา เพื่อรู้ ในอริยสัจคือจับพิจารณาขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณโดยนัยยะว่ารูปอย่างนี้ ความเกิดขึ้นแห่งรูปอย่างนี้ความดับไปแห่งรูปอย่างนี้เวทนาอย่างนี้ ความเกิดขึ้นแห่งเวทนาอย่างนี้ความดับไปแห่งเวทนาอย่างนี้สัญญาอย่างนี้ ความเกิดขึ้นแห่งสัญญาอย่างนี้ความดับไปแห่งสัญญาอย่างนี้สังขารอย่างนี้ ความเกิดขึ้นแห่งสังขารอย่างนี้ความดับไปแห่งสังขารอย่างนี้วิญญาณอย่างนี้ ความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณอย่างนี้ความดับไปแห่งวิญญาณอย่างนี้ก็เป็นการปฏิบัติ เพื่อรู้ในทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์อันเป็นอริยสัจข้อแรกซึ่งสืบต่อไปจนถึงข้อที่ สองข้อที่สามข้อที่สี่เป็นอริยสัจญาณ ความอย่างรู้ในอริยสัจอย่างสมบูรณ์ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป